สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนพบพ้อกับช่องคอมมี่ลูกชาวนาย่ามเช้าๆพี่น้องมื้อนี้สำหรับคลิปนี้แม่น้องคอมก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งสูตรชาวนางแกงผักขี้เหล็ก สูตรบ้านๆเป็นอาหารรักษาสุขภาพเนาะพี่น้อง สูตรรักษาสุขภาพพร้อมเพิ่นสิมีวิธีการปรุงแต่งใส่หยังแหน่แล้วมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นหากะตำข้าวเบื่อใส่กับผักขี้เหล็ก ใส่ย่านางมักพริกกันละก้อยใส่น้ำแล้วก็มาลงในหม้อ
สมุนไพร
ตอนนี้เจ้านางเพิ่นก็ใส่หัวสิไข่ลงไปสำหรับสูตรนี้นะตามใจเฒ่าแม่เด้อพี่น้องเฒ่าแม่เป็นคนบงการว่าต้องการอยากกินสูตรนี้ว่าซั่นตามคำสั่งของท่านแม่
บ่ได้ใส่หยังหลายพี่น้องใส่แต่
ตอนนี้สาวนางก็จูดน้ำปลาลงไปพี่น้อง
บ่ได้ใส่หัวน้ำอันนั้นเกลือพี่น้อง
ฮะ เกลือก็บ่ใส่บ่
บ่ได้ใส่เกลือ
ตามคำสั่งอลีรอคำสั่งเพิ่นว่าแนวใดแหน่
บ่ใส่ บ่ใส่แต่น้ำปลา
ให้ใส่แต่น้ำปลาดี
เป็นนัวเกลือยังบ่ใส่เพิ่นมันขบเบิดแล้วขบโหลดว่าซั่น
ครบรสแล้วยังได้น้ำปลานะ
เลยบ่ใส่ว่าซั่น
อืมมาสั่งว่าแท้เนาะบัดนี้ท่านแม่อ้าวจัดไปเฮากินน้ำเพิ่นกินอะไรก็ได้ดอกเพิ่นพากินอะไรก็กิน พี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งสีหน้าถ้าแม่ตอนเพิ่นกินข้าวเพิ่นสั่งสูตรนี้เพิ่นสิกิน เป็นอะไรพี่น้องเพิ่นสิแซ่บสินัวอยู่บ่เนาะผ่านไปหลายนาทีข้าวเบื่อสุกเรียบร้อย นางก็ใส่ผักอีตู่กับ ใบผักบัวลงไป
ใบผักบัวพี่น้อง
ช่วงนี้ยังบ่ทันมีหัวผักบัวพี่น้องหาก็ได้แต่ใบแล้งๆพู้นแหละ อีกจักสองเดือนสิได้หัวผักบัว สุกเป็นที่เรียบร้อยบ่คะ
สุกเรียบร้อย
ซีมเบิ่งแล้ว
ซีมละแซ่บ
สูตรนี้แซ่บบ่
สูตรนี้แซ่บพี่น้องเอ้ยบ่ใส่เป็นนัวคือทำแม่บ้านล่ะ
เรียบร้อยพี่น้อง แกงผักขี้เหล็ก สูตรเฒ่าแม่ สูตรตามใจเฒ่าแม่นะบ่ได้ใส่กระดูกหมูบ่ได้ใส่กระดูกงัวกระดูกควายดอกพี่น้อง เพราะว่าใส่แล้วเฒ่าแม่กินแล้วเราปวดกระโตนะกินกินเนื้อ
ใส่แต่ผักบัว
กินซี้นหมูซี้นงัวซี้นควายแล้วเราจะปวดกระโต
ผัก มาเด้อจะลูกนะหลานกินแกงผักขี้เหล็กเด้อตอนเช้าหัวแม่เนี่ยเด้อคุณหนาคุณตาไก่ไก่เนื้อใต้ทางลาวไทยลาวก็เลยทางใดคือกันนะห่วงเบิดแกงผักขี้เหล็ก
คันใส่
แซ่บ
คันใส่ไข่มดแดงใส่หอยน่ะเพิ่นกินได้ แต่ว่าหอยก็จักสิไปงมทางใดพี่น้องเอ้ยน้ำในหนองก็มีจันผ่านอยู่ดอกหั้นบ่มีหอยคันบ่ซื้อกินก็บ่ได้กินหอยก็ได้
แซ่บจ้ะนางมา
ฮะ
แซ่บ
มามาพี่น้องกินข้าวแกงผักขี้เหล็ก
มาเด้อคอม
สูตรตามใจเฒ่าแม่เนาะกัน
แซ่บได้กินหมู
ฮ้อนๆข้าวฮ้อนๆแกงฮ้อนๆ
อืม
ตัวถือถ้วยเลยซื้อหมอนมาใส่ด้วยตัว
ถ้ายามได้สิถือหวยนี่
ซื้อหมอตัวแบบอันมันบ่ติดอ่ะ
นักนัก
ฮะ
นัก
ใส่มาจื้อค่ะกว่าตัวเห็นนี่มันติดได้ติดหมอแล้วต้องไปขวดออกผัดขี้เล็กผัดอัน มันผัดขูดหนาอันนี้ออกอีกเอาเล็กมาทูนะไปแห้งกินนั่นเคมีค่ะยังไม่ออกอันนั้นแรกเขาเห็นแล้วมีแต่หนาในสิแส่แล้วก็เห็ดเออ
น่ารักเด้ แพงบ่เคยหมอกระทะนี่
ห้ามบ่ใส่อันนี้ห้ามใส่อันเขาใส่อันยางอันนั้นนะเขาใส่ไม่ถูกยาง
แซ่บบ่น้อย
มันจะแพงยังสามสี่ร้อยนะ
อืม
อันที่แรกแม่แกงให้เจ้ากินตะกี้นะแต่ใบพักบัว
ไป
มันบ่ติดว่า
แต่ก็มาจักหน่อยนะ
อืม
อันหนึ่ง
กันเมื่อยังสิซื้อเอาหน่อย
บ่ได้ใส่ปลาแดกบ่ได้ใส่แป้งนวดได้แม่มีแต่น้ำปลาเลยนี่
อืมมันมีครบไปเลยนะ
ของเรายากเนี่ยนะเราก็แสบเนี่ยนะขนาดอุปซิวแล้วยังว่าแสบนั่นแม่
อืม
ถ้าแม่แซ่บมันก็แซ่บน้ำพี่น้อง
เคยกินอย่างนี้คนโบราณเขามีอ่ะคุดกับปูน่ะแกงชายก็เป็น
ไปถามได้ว่าจะไปคุยกับปู
แกงใส่กบใส่เขียดเป็น
นางเข้มเขากับบ่มาขายบางห้อยบางแฮก็บ่เห็นเขาจะมาหลอก
เอ้ยเขาหาบ่ได้มันยังหนาว
ไอ้นี่หาคงกินหยามันหนาวใครก็บ่อยากลงเลยนะแม่
อืม
หายากได้อยู่ในกินช่วงช่วงหน้าหนาวนี่
โอ้ยกระบาลูกกูขึ้นมาเลย
มากินข้าวลูกหล่ะมามามา
ว้าย
มา กินตัวใดกินน้ำปลาบ่
ไข่ดาวเนาะ
อืมกินข้าวดาวน้ำปลา
ไข่ดาวน้ำปลานะ
ป้ากำลังทอดไข่ดาว
มันได้สิสู้อีบอยเห็นทางนะตัว
ลืมพะนะ
ตืมนะ
น้ำมันก็จะแจะอยู่โอ๊ยเปลี่ยนไปเลย
แซ่บได้เห็ดแบบนี้นะ
อย่าออกนะอย่าออกลูกอย่าออกอย่าออกอย่าออกปลาตื่นไหมลูก
แซ่บ
มันมีความเผาอีนายเผาบ่ให้ตู้อินนี่เฮ็ดจังไดเด้
เออเออเออเจอน้ำปลาเอาไปหายมันห่อนลูกมันห่อนเจอปลาไปหายอย่าไป
ใบตื้อหนึ่งเห็ดจังได้บ่
อืม
เออขึ้นเอาขึ้น
กินจากนมนมมือละจักกล่องอะไรเดียวนะ
บามือกิน
ฮะ อืมอืมป้องลง
บามือกิน
ขึ้นมา
อยากอยู่บามือกิน
นั่งลง มามามานั่งเลยเฮ้ย
บามือกิน
ผมมีได้ใส่ยังไงนะ
ป้าบ่ทันได้ใส่ซีอิ๊วได้ใส่บ่ซีอิ๊ว
ใช่ชีไม่ถึงเจ้านะ
ป้ายังไม่ได้ใส่เลยค่ะ
มันเข้ม
หนูใส่ธรรมดาแล้วหนูแสบแล้ว เบอร์เบอร์ป้าหาซีอิ๊วใส่
ใส่เข้มบ่ใส่อยู่บ่ใส่บ่
น้ำปลาซีอิ๊ว
บ่ใส่เด้อเฮ้ย
ใส่ปะฮะ
กับกระทอกกระตัวมาจ้ำ
คันสิใส่จะก็เอาถ้วยใหม่มาโลด
ใส่ซีอิ๊วบ่บ่ใส่เนาะ
เบิ่งให้ยังติดดังเบิ่งเบิ่งให้เสร็จเอาให้อ๋อ
อืม
เออบ่ใส่ก็กินกินลูกแซ่บแหละ
เสร็จ เสร็จก็บ่ให้เสร็จอีกบัดนี้พี่
อืม
อย่ามา
น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บ
มาได้แม่กินนำกัน
ยอมเลยไปพูดมีเมื่อยแล้ว
ปากมันเกิงเนี่ย
เขาจะเอาไปทางไหนเนาะ
จ้ะลงถงพี่แล้วเราแทนา เราจะไปตำห้องให้แล้วนะแม่
แล้ว
แช่อยู่บ่นี่
แซ่บ
อืม
พอยาก็พอแซ่บ
ใช่ปะ
อืม แซ่บแซ่บแซ่บหลายอืมบ่ได้ใส่เป็งนัวพี่น้องเลยแล้วก็ขบโหลดแล้วก็ขบน้ำลาวแซ่บเลยค่ะ
บัวเขาจนไทย
แต่ธรรมดากับพอกินอยู่กับบ่เทิงกันว่าเลิศเลอเพอร์เฟกต์พี่น้องเอ้ย
แม่บ่ได้ใส่เครื่องครัวเพราะน้ำมีแต่น้ำปลา
หากบ่ได้คมได้เพราะว่าถ้านางเพิ่นต้ม จืดอะลิอะลอคืนนี่ซองน้ำสามน้ำบ่ว่า
สอง
ต้มไว้แต่ว่านอะมก
ตัวเองว่าเย็นน้ำเด้อเบ้ยน้ำมันจืดบ้างบ่เห็ดได้เนี่ยนะเขาจะก็เห็ดเหรอมันต้องได้ตามน้ำมันฉุม
จากคมเป็นสม
อืม
ให้พอคอมเลย
ขอความไปจูงัวขอผูกอยู่สวน
อยู่ตารางเลยไม่ยาแล้วอืม
ตัวละมาเลย
มาแล้ว
อืมเออ
เนี่ยพอครับเจ้าก็บอกขึ้นมากินข้าวพอครับเป็นอย่างหึพอครับยังบอกขึ้น
อืม
อืม
บางท่านก็บอกเอาเอิญพอขึ้นมาอ๋ออย่าจกก็ทางหลังบ่จกนะ
คำบักใหญ่โลดด้วยโลดแกงผักอีหน่อยก็บ่
พอคอมเราบ่ค่อยสเปกปานใดกับแกงผักขี้เหล็กนี่พี่น้องเอ้ยเราก็เลยบ่สนใจ
ฮอดบ่ ฮอดบ่จงไว้ให้
พอคอมบ่สเปกกับผักขี้เหล็กเบิ่งอ่ะอีหยังที่เขาดังมัดที่เขาดังเบิ่งให้มันสิเสร็จเอาให้นี่เบิ่งมัดน่ะตัวมัดตัวมัด โอ้ยถ้าดิปัดแขะดัง
อืมเอาแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บนะคะ
แซ่บบ่ไข่ดาวของป่า
แซ่บแหละกินโลดมันจังใหญ่ไวจักหน่อยป้ามึงเมื่อป้าได้
อืม
วันพวันจันทร์ละเด้ไหม
วันจันทร์วันศุกร์บ่เถิงเมื่อ
มันจุกว่ะ
วันศุกร์จังจัดกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเนาะในครอบครัวเนาะผูกแขนใส่ผ้าขาวให้เจ้านาง อบอุ่น
มาบัดบ่ได้นอนจักว่ามามื้อมาแต่เช้าๆก็บ่จัก
แต่ว่าสิออกมาแต่เช้าบ่จ๊ะเผื่อมาฮอดพี่
หือเดือนแจ้งจ้ะ
อืมหาชั่วโมงเหรอขี่รถ
เวลาขับรถนะคนใช้ผู้ทองอยู่เลย
ฮะ
คนใช้ผู้ทองบ้านมงไข่บ่หรือบ้านยังไง
เราไปอยู่พุ่น
เขาเพจเวียกอยู่ของว่าการ
อืมที่มานำกันนั่นได้
เวลาเลยขับรถ
อ๋อ
ขับรถให้ลุงลุงหมอคอม
ลุงมาคอมหนูบ่เป็นหยังแล้วฮะ
อืมเอาเป็นผมเพื่อนครับอีกถ่ายท้ายกันเมื่อนะคะก็ขับเป็นผู้มีไฟขับไปเพิ่นอืมเพิ่นขับเองแกหัวเพิ่นแน่
สุดท้ายสุดท้าย อืม
มันก็ไปยืนเบิ่งก็คือยืนเบิ่งข่อยขับใช่ไหม
เออ
ว่าเขาบ่เคยเห็นเจ้าขับรถโอ้ยมันก็มีการพัฒนาแหละคนเฮามันเพื่อข่อยขับมาส่ง
อืม
หวาน
ตั้งบ่จับหยังจักแนว
อืมมีแต่ป่าเขาเด้อเด้อเด้อ
อืม
ถามหัวใจก็ไปทางใดหน่อย
มื้อนี้
อืม
ตามหัวใจพี่น้อง
ตามหัวใจเจ้าของ
เมื่อบ้านแตงโมบ่
เมื่อฮอดบ่
เพราะความอันนี้เด้นางตรวจนี่เด้
ขี่รถจักรบ่ได้ย้าน
หยังเอ้า
จังว่านั่นแหละ
โอ้ยอย่างไปซึ่งอยู่เจ๊ได้
ถามหัวใจแบบ
ยังวิทงหน้าเผานี่ชื่อว่าบุญ
อ่ะพอคอมได้มาส่งขี่รถซาเล้งเฮ้ยแต่คอมกับผลิตน้ำเอยหมก
มันมันอยากให้ยากลูกยากหลาน
บ่ยากนะครับ แต่บ่ยากเขาก็ยังไปอยู่แล้วเนาะ
อืม
บ่ยากเขากับหนาทีเขาเลาะอยู่แล้วพอกับลูกเขานะ
จักมันสิพ้อเขาหรือบ่เทื่อเขาไปหั้นไปนี่
ตู่สวนเราอยู่อยู่แล้ว เราจะไปใช้ตู่สวน
ไม่ไปใช้ได้เลยอยู่เพื่อน
ว่าให้บ่ถือ ย้านเราไปบ้าน
เราเห็นไปได้
วัดหัวดาว
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบสำหรับก่อนนะพี่น้องพบกันคลิปหน้าขอบใจทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปสำหรับคลิปนี้สบายดี.